คือบ่อุ้มมันออกมานอกแน่ ฮะ ป้าให้อยู่ในถ้ำพุ้นวะ สวัสดีทุกคน ป้า ป้า คือมาโพดแท้อะนะ สบายดีเด้อพี่น้อง มีงานกินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมจนเขาโทรนำ แต่ละบอกเมื่อวานนี่ เขาโทรนำ ว้าย เข้ามานะแม่ว่าซั่น
แนวอื่นพอคือไปเก่งแท้ เที่ยวมาหาดูแท้
เบิ่งเด้อ กายแน่เด้อ แม่นหยังอันนี้น่ะ เฮ็ดซ้อนหลอนอยู่บ้าน บ่เห็นฮอดอีน้อยๆ สูดึงแข้งดึงขามันแน่สู อ้าย ผมมันนะเด้อ ผมมันนะ สิเปลี่ยนส่งบ่ คืนสิใส่ส่งให้
ดูตีนมันนะ เพิ่นบอก
เบิ่งหา ไผ ตีนไผ ตีนน้อง เสือตาสั่ง
โอ้ย นี่ก็ขี่รถไป
งานผูกแขนพี่น้องออกจากกรรม
เอาให้เล่าดีกว่าสำนัก
ใจจะขาดพี่น้อง ควนยาเข้าปาก ควนยาเข้าปาก
โอ้ เจ้ สายแดก
มาละล้างหน้า เขาโทรนำ ลืม
ไปเห็นเจ้สายแดกเก็บเห็ดเหรอ โอ้ย คือบอกมาบวกนะ
เสี่ยวเจ้า เสี่ยวเจ้า เออ เสี่ยวเจ้า
คือว่าในคันได
<laughs> เก็บในคันไดนั่นแหละ สอหยัง ไผคือไผเฮ็ดได้คือมัน โอ้ย มีงานผูกแขนออกจากกรรม ในไซ ในไซเอื้อยหาอยากซีมเด้ ใส่ละบ่วง ใส่บ่วงมือหนึ่ง ว่าหาบ่ซีมจองนะ
มีแต่เจ้านี้
หึ
หมักถั่วนำบ่ ใส่หมักถั่วนำเนาะ
อุ้ย มันคักเนาะ ปลานิลได้นี่เนาะ
บ่วงก็บ่มี อันนี้บ่วงก็บ่มี เมื่อกี้ก็ข้าวปุ้น
ก็ว่าแบบได้ให้คนพ่อเพื่อนว่าบ่มีบ่วง มันน่ะบ่วงกับบ่วง
นี่เด้
ใส่ถุงผักโลดได้ไหม มาพออยู่ดอก คนก็บ่ได้รวมหลาย
เอา เอา ยัง
ป้านี่ว่ากูไปปักสองกูซื้อมา
ยังเป็นเห็ดเนื้อกับข้าวปุ้นบ่นี่นะ
ทั้งเนื้อทั้งข้าวปุ้นทั้งอ่อมหวาย เจ้ามีแนวกินอยู่ดอกเจ้านั่น อ่อมหวายใส่หมู
ป้า ของมักเลยแหละ อ่อมหวาย
เฮ้ย มึงเอาเห็ดไปล้างแกงกินเอง
มันได้ซ้อค่ะบ่
ไปล้างเองพ่อ กินนะ
เฮ้ย มันก็ป่นเท่านั้นแหละนี่นะ
ไปแล้ว แล้วไปถามว่าเรียกไปยังเนาะ มีแนวให้เจ้ากินอยู่ดอก
ยาว ขั้นสมด้วยเนาะยาว
ถามเพิ่นยังเนาะ เรียกไปหาแต่เห็ด แคทมีเงินไปหลายเยอะ
เฮ้ยหาเนี่ยมาใส่ลูกแคท
ข้าวปุ้นจักโลนะยาว
13 13แล้ว
อ๋อ
13 กินแต่คืน 2 โล
อืม
ตำมื้อคืน
อืม
พักกันจนเหลือน้อยเดียวเลยพากันกิน
โอ้
เด้อ กูแก่มาแล้วกูบ่ได้กินพอจัก
ยังว่ายาว พันกินได้เนาะยาวเนาะ ผักสลัดงามๆ เนาะ
เอาของเจ้าของบ่ได้อยู่เฮ็ดนำหมู่ เฮ็ดได้กระเพาะ กระเพาะ กระเพาะ น้ำกระปุ้นกระปาดกระบ่อยู่
คันเบิดอารมณ์ชนเปียกเบิดในที่เนาะ ให้กูอยู่นะได้ เมื่อตุ่มกูจะมาขืนเต็มกระโต
หญ้าเอาลงเลยน้ำปลาหัวมันจะ
งานผูกแขนพี่น้อง มีลาบซี้น แกงหวายใส่กระดูก
เขาก็ว่าตามหมู่
อีเปล่า ประเดิมเลยพี่นางพี่น้องเอ้ย ตัวน่ะแกงหยังนะพี่นาง แกงกระดูกงัวบ่ ต้มแซ่บ ใช้แกงหวายน่ะ ไป ติ้ง แกงกระดูกหมู กลางบ้าน บ้านสวนพี่น้อง
เอาเลยนะ มัดละ 40 บาทเลยค่ะ มัดหนึ่งสามหัว
จะซื้ออยู่นี่ อ๋อ
แม่แตงครับ โอ้ย มาสอนลำบาก
มาผู้ใด
มาเชิญกันได้ไปแล้วเฮ้ย
บักวินมาห่อบ่ ห่อให้กูนำเด้อ กูก็สิเมือคือกัน
เติมเงินข่อยหั่นติ
ตีนไก่แม่นหมดแล้วบ่
โอ้ย กูอยากไปไก่หมอ
เบิ่งฮะ
หวยละอันสองอัน มันสิเชิญกินแต่ตีนไก่
เออ ห้องมันน้อยเด้ เขาเจ้าผ่าน้อย มันบ่เห็น
บ่มีห่วงเรื่องมัน
ปลาสองตัว
นี่นี่นี่ยังอยู่ เบิดแล้ว เหลือกับเดียวบ่ เอา เอา
คนบ่ได้หลายปานนั้น
ยัง
เอามือกินให้กับพุ่นเป็นหยังยังเจ้า
บ่แม่น อ๋อ อันเด้ บ่ทันกินหยังพี่น้อง กระเพาะขึ้นแล้ว บ่ทันกินหยังตื่นมาน่ะ เอิกเอิกเลย ผูกแขนออกจากกรรม 7 มื้อ 7 คืนพี่น้อง อยู่กรรมเย็น
สั่งสอนให้เด้อ เฮียนชั่วขนาดมั่งเฮือนบ่เอาบดแดงน้อยไปนำพี่น้อง เอาไปตื้อเฮือนหมู่ ตัวใหญ่เคี้ยวมั่งเฮือน หมดแดงน้อยไป
ผัดบ่เอาเมือ
ปั้นบ่เอาหมดแดงน้อยเมือนำ เอาแต่ไม้
ผัดบ่เอาหมดเมือนำเนาะ เอาเมือแต่เฮือน ไผเฮ็ดได้คือพ่อใหญ่เขียว มีไผเฮ็ดได้อะหั่น <laughs> เจ้หน้าขาวพี่น้อง หากะพ้อกันอีกทีหนึ่ง
เอาขี้คร้านไปเก็บ ไผขี้คร้านนะ ข่อยนี่ เป็นป่าเก็บ
นั่นนี่นะ หากบ่ไปเก็บ จากผักบักหลายกะพากันซื้อ
เก็บไปไหน มันบ่ทันมีคนใส่
พากันซื้อผักหอมมา เงาๆ ตักแกงหวายให้กูแหน่ กับกูสิเมือ
กินอยู่นี่
เฮ้อ กูสิเมือ กูสิซอยเงินผูกแขนแล้วสิเมือ สิไปธุระ สิไปธุระ
นี่อีกหวายอีกแก่มา หาถุงยางไปให้พี่นาง
ยาย ยาย มานี่ มานี่ สิซอยเงินผูกแขนแล้วสิเมือแล้วนี่ โอ้ย สิไปธุระยาย น้ำก็บ่ทันอาบ โอ้ เออ เดี๋ยวให้อีว่าแต่งให้ อยู่ดีมีแฮง เออ เออ ใหญ่ไว ให้ฮู้ฮู้
มันบ่ได้ให้
มึงดู <laughs> มึงดูผู้เฮ็ดกะเฮ็ด มึงดูผู้ไปเก็บผักกะไปเก็บ พี่น้องเอ้ย มึงดู มึงเบิ่ง มึงเบิ่ง เอาแกงหวายกับลาบหั้นแหละ สองอย่างหั้นแหละ
เอา ลาวบอกว่าเอาแต่ลาบกับแกงหวาย
เออ
กับปุ้นแล้วบ่
บ่ต้องเอาหลายเด้อ มันสิเขินเด้อ ส่ำพอห้ามกินผู้เดียวหั้นนะ เนื้อนะ เออ มันสิเขิน กับแกงหวายหั้นแหละ สองอย่างหั้นแหละ เออ
มันหน่อยลูก ย่านมันบ่พอเขากิน ข่อยจะได้ลาบมาขั่ว
อายา
ใส่แกงหวาย
พูนพูนเอาแหละอยู่พู้น
นั่นแหละ มันเบิดเลยลูก เอา
โอ้ย แมงวันแท้บ่ หาแนวอัดดีกว่า เอาอัดไปไหนแมงวันสิตอมเนื้อนะ พี่น่ะจอง นี่ นี่ นี่
มาแล้ว เฮาบ่ได้มาหาร้าน เฮามาทางใหม่ แล้วเจ้าของเฮือนน่ะก็ดี
บักเตี้ยมึงมายังน่ะ หึ จะมาไกลแท้ บ่แม่นย่อยลงหม้อแล้วบ่ฮะ
ตายอย่าง
โอ้ย ตาสั่ง เกลือเขาหลายอยู่เด้อ
เอาผักใส่แน่
บ่ต้องเอาหลายดอกผักกาดนะ บักพริกผู้ใดบ่ สวนไผบ่ อันนี้บ่ หึ กัดกับกะปิเนาะ กันกินกับปุ้นเนาะ
บ่
โอ้ เออ
เอานี่ไปให้ อันนี้แม่เฒ่าทองไปให้อันหลานเขยผู้ใหญ่พูดให้กินเบิดห้าหน่วยนี่เด้อกับลาบซี้น
เออ
ฝากว่าอย่าให้มันเหลือ ฝากมาให้ผู้ใหญ่พูด
เออ
บ่แซ่บก็คอมเมนต์มาบอกพ่อ
เออ
ฝากมาให้หลานเขย
เออ เอา ขอบใจหลายๆ เมือก่อน <laughs> ฝากบักพริกมึงดูพี่น้องเอ้ย เด้นี่ อ๋อ
เจ้ สายแดก
เออ มีเวียก มีเวียกทางไปก่อน
ไปหาแนวเก็บให้เจ้าอีกอยู่
ผู้ป้อนนม
เก็บผักเก็บหมี่เด้
เนาะ บ่ บ่ เพิ่นบอกคนบ่หลายดอกพี่น้อง บอกยกเอา แต่ลาบซี้นกับแกงหวายพี่น้อง มีข้าวปุ้น แล้วก็มีต้มแซ่บ ลาบซี้นแกงหวายพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาแต่ส่ำนี้ เขาสิห่อให้หลายอยู่แต่บ่ได้เอา <laughs> เอาส่ำนี้พี่น้องเอ้ย มีงานกินพี่น้อง อยู่เฮือนนั่น ผัวอีแม่ซอน แต่ว่าบ่เห็นหน้าผัวอีแม่ซอนพี่น้อง แม่ซอนก็ยังบ่เห็น